ชายหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีขยะจำนวนมากลอยทะเลมาเกยริมหาดบางแสน ซึ่งมีทุกประเภท เช่น กระป๋องสารเคมีกำจัดแมลง กล่องนม ซองกาแฟ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ถุงซักฟอก กล่องโฟมใส่อาหาร เศษกะละมังพลาสติก แมส หมอน เศษไม้ ตะข่ายอวนเป็นต้น ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บกวาดขยะอย่างเร่งด่วนแล้วใช้เวลานานมาก โดยนักท่องเที่ยวโอดขยะจำนวนมากเกยตื้นตลอดแนวบางแสน มีเยอะจนไม่กล้าลงเล่นน้ำ โดยบางคนกล่าวว่า มาเห็นก็ไม่สบายตาเลยครับ ฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการด้วยขยะเยอะมาก จะหามุมถ่ายรูปยังไม่มีเลย ในทะเลก็ยังมีมาเรื่อยๆ มาเที่ยวครั้งแรกวันนี้พาแม่มาด้วยยังไม่กล้าลงเล่นน้ำเพราะมีขยะเยอะ ส่วนนางวรังคณาเท่งเจียว อายุ สามสิบเจ็ด ปี แม่ค้าส้มตำชายหาดบางแสนกล่าวว่า มันก็เป็นปกติในช่วงเหมือนหน้ามรสุมเดือนมีนาคมเมษายน ลมมรสุมพัดเข้าหาดบางแสนก็จะนำพวกขยะต่างๆที่ลอยอยู่ในทะเลบ้าง อยู่ที่ริมเกาะต่างๆบ้าง ก็จะซัดเข้ามาที่บางแสน ในช่วงหลังจากนั้นไปน้ำก็จะนิ่ง ขยะก็จะไม่มี น้ำก็จะใสเป็นปกติ